ไทยทีวีสีช่อง 3 ร่วมกับ Honey and Friend Entertainment บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน พริกไทยตราผึ้งหลวง เสนอ
มาวางเรียง
เรามารวมเดินเคียงกันมองตะวันดูพระจันทร์ของเรา อยากจะชวนเธอไปเที่ยวละไมด้วยกันขึ้นมาขี่หลังไปด้วยกันไม่มีเหงา ข้ามแม่น้ำแผ่นฟ้าโลกเป็นของเราเที่ยวละไมไทยแลนด์เวิลด์
จูงมือกันไปเที่ยวทะเลและขึ้นเขาลูกใหญ่
ไม่ว่าที่ไหนจะไปด้วยกัน
เก็บเดือนและดาวมาวางเรียง
เรามารวมเดินเคียงกันนั่งมองตะวันดูพระจันทร์ของ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเที่ยวละไมไทยแลนด์เวิลด์วันนี้ผมอยู่ที่อำเภอยางชุมน้อยจังหวัดศรีสะเกษครับและพิธีที่เห็นอยู่ครับคือพิธีอัญเชิญองค์พระเข้าสู่พิธีพุทธาภิเษกและยกฉัตรสุวรรณมริกะเจดีย์จำลองซึ่งจัดขึ้นที่วัดจอมพระ บรรยากาศจะเป็นยังไงนั้นเชิญชมได้เลยครับ
เป็นอีกงานบุญที่จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ของอำเภอยางชุมน้อยจังหวัดศรีสะเกษ โดยได้รับความร่วมมือจากหลายภาคส่วนโดยเฉพาะขบวนจากพระภิกษุสงฆ์และฆราวาสชาวศรีลังกาตลอดจนคณะนาฏศิลป์ศรีลังกาได้เดินทางมาร่วมในขบวนครั้งนี้ด้วย
คุณผู้ชมครับตอนนี้ขบวนแห่นะครับได้เข้าสู่มณฑลพิธีที่วัดจอมพระเป็นที่เรียบร้อยแล้วก่อนพิธีสำคัญจะเริ่มนะครับผมว่าเราไปทำความรู้จักวัดจอมพระแห่งนี้กันก่อนดีกว่าครับ
วัดจอมพระเป็นที่ประดิษฐานหลวงพ่อโตพระพุทธรูปเก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองอายุกว่า600ปี และยังเป็นสถานที่ประดิษฐานสุวรรณมริกะเจดีย์จำลองซึ่งอีกไม่กี่นาทีข้างหน้าครับก็จะมีพิธียกฉัตรขึ้นสู่ยอดเจดีย์และนับจากวันนี้ไปวัดจอมพระก็จะเป็นอีกหนึ่งสถานที่สำคัญทางพุทธศาสนาและเป็นเส้นทางท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมอีกหนึ่งแห่งของจังหวัดศรีสะเกษครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับก็เป็นพิธีเบิกเนตรและก็บรรจุองค์พระลงในสุวรรณมลิกะเจดีย์จำลองก่อนที่ทำพิธียกฉัตรขึ้นสู่ยอดเจดีย์ต่อไปครับและประธานในพิธีก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับพี่น้ำผึ้งของเรานี่เองครับ
กราบเรียน ด็อกเตอร์หม่อมหลวงสราลีกิติยากร ประธานในพิธีที่เคารพอย่างสูง กับผม นายสฤษดิ์รัตนวงศ์ นายอำเภอยางชุมน้อย ในนามของประชาชนชาวอำเภอยางชุมน้อย และพุทธศาสนิกชนทั่วไป รู้สึกขอบคุณและยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้ต้อนรับท่านและคณะ ที่ได้มาร่วมงานบุญมหากุศลสองประเทศในวันนี้ สุวรรณมาลิกะเจดีย์จำลอง จากเมืองอนุราธปุระประเทศศรีลังกา ที่ได้รับการขึ้นทะเบียน เป็นมรดกโลกของยูเนสโก ได้ทำพิธีวางศิลาฤกษ์ในวันวิสาขบูชา วันที่ 15 พฤษภาคม
พึ่งเชื่อมั่นว่ามีความศักดิ์สิทธิ์มากๆเหล่าองค์ทวยเทพเทวาทุกๆพระองค์มาร่วมกันอนุโมทนาบุญนะคะเป็นพลังบุญที่ยิ่งใหญ่น้ำพึ่งก็ขออนุโมทนาบุญจากใจและขออานิสงส์แห่งบุญนี้ให้พระสงฆ์ทุกๆรูปนะคะ หลวงปู่เกศนะคะแล้วก็ ทุกๆท่านที่อยู่ณที่นี้ ยิ่งมีความเจริญใน พระธรรมนะคะ สำเร็จในพระธรรมมากยิ่งยิ่งขึ้นไป แล้วก็ปุถุชน นะคะ สาธุชนทุกๆคนก็ขอให้เจริญด้วย ความสุขความร่มเย็นสิริอายุวันนะสุขะภละ ปฏิภาณธนสารสมบัติมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติ ได้สำเร็จนะคะมรรคผลนิพพานตามรอยพระองค์ ในระยะเวลาอันใกล้ที่สุดขอให้ทุกคน บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง ตลอดกาลทุกเมื่อค่ะ
สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ
วันนี้เสร็จสิ้นพิธีสำคัญเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับส่วนพรุ่งนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับบุคคลสำคัญที่เขาจะเล่าถึงที่ไปที่มาการสร้างสุวรรณมาลิกะเจดีย์จำลองแห่งนี้ที่วัดจอมพระเรื่องราวจะเป็นยังไงเนี่ยอย่าลืมติดตามชมกันนะครับส่วนวันนี้บ้านใครบ้านมันครับไปกลับบ้าน
ร่วมเดินทางละไมไปกับบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์ เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์
ร่วมเดินทางละไมไปกับพริกไทยตราผึ้งหลวง
แถมข้างๆผมครับคือแม่ชีฐานิดาครับสวัสดีครับ
สาธุค่ะ
ซึ่งแม่ชีวันนี้นะครับจะพาเราเดินชมรอบๆสุวรรณมาลิกะเจดีย์จำลอง
ค่ะ
ผมจำได้ว่าเมื่อ2 ปีก่อนเนี่ยผมมาเขาเรียก วางศิลาฤกษ์
ค่ะ
กับพี่น้ำผึ้งซึ่งตอนนั้นยังไม่เป็นรูปเป็นร่างเลยครับคุณผู้ชมครับแต่ตอนนี้
ค่ะ
ถือว่าสมบูรณ์หรือยังครับ
สมบูรณ์เรียบร้อยเมื่อวานค่ะมีการทำพิธีอัญเชิญฉัตรขึ้นสู่ยอดเจดีย์เรียบร้อย
ยิ่งใหญ่มาก
ค่ะอ้าวทำไมลูกรู้
มาด้วยสิครับดูบริเวณรอบๆเนี่ยก็แบบถ่ายภาพฝากคุณผู้ชม
อ๋อเหรอคะ โอ้อนุโมทนาด้วย
แล้วก็มีอัศจรรย์อะไรบางอย่างให้คุณผู้ชม
ได้ค่ะ
เห็นแล้วแหละ
ค่ะ
ครับ เป็นยังไงครับ
งดงามสวยงามเป็นศิลปะของศรีลังกาเพราะว่าเราได้ขออนุญาตทางประเทศศรีลังกานั้น
ครับ
สร้างเป็นองค์จำลองซึ่งองค์จริงนั้นเป็นมรดกโลกเชียวนะ
อายุบวรครับ เจดีย์สุวรรณมาลีเนี่ยตั้งอยู่เมืองอนุราธปุระประเทศศรีลังกาครับถือว่าเป็นเจดีย์ที่ใหญ่แล้วก็เป็นมรดกโลกด้วย เจดีย์องค์นี้สูง120 เมตร แล้วก็รอบเจดีย์เนี่ย330 เมตรนะครับก็คือเหมือนกับว่าถ้าเรา ประทักษิณทั้งหมด3รอบเนี่ยเท่ากับกิโลกว่าครับ ก็ถือว่าเป็นเจดีย์ที่ถือว่าตัวณปัจจุบันนี้คือเป็นเจดีย์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกก็ว่าได้ครับคือเจดีย์เนี่ยสร้างโดยพระเจ้าทุตกามนียภัยเป็นพระราชาที่ทรงปกครองประเทศศรีลังกาเป็นองค์แรกที่ปกครองทั้งแผ่นดินนะครับเจดีย์องค์เนี้ย มีอายุประมาณ 1,700 ปีครับ ถือว่าเป็นเจดีย์ที่เก่ามาก แต่ว่าทุกวันนี้ก็ได้บูรณะเกิดขึ้นแต่ว่ายัง รับสภาพเดิมไว้ เจดีย์องค์นี้ได้บรรจุถือว่าเป็น บรรจุพระธาตุ เยอะที่สุดในโลกก็ว่าได้เพราะว่าตอนที่พระมหินทามาเนี่ยได้มอบพระธาตุไว้โถหนึ่ง ก็โถหนึ่งก็คือประมาณกำมือเนี่ยครับก็ถือว่าเป็น สถานที่เดียวที่บรรจุพระธาตุไว้ทั้งหมด ที่เยอะที่สุดในโลกก็ถือว่าเจดีย์แห่งนี้ก็ เป็นเจดีย์ที่ยิ่งใหญ่แล้วก็พระ พุทธศาสนิกชนที่ไปกราบสักการะบูชาไม่ว่าจะเป็นคนศรีลังกาคนไทยหรือว่าทั่วโลกเนี่ย ถ้าไปศรีลังกาต้องไปกราบเจดีย์องค์นี้ เป็นการ คือเหมือนกับว่าเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าด้วย
สำหรับสุวรรณมาลิกะเจดีย์จำลองวัดจอมพระ ได้รับประทานอนุญาตจากสมเด็จพระสังฆราชฝ่ายอัสคิริยะหรือฝ่ายสยามวงศ์ให้นำต้นแบบองค์จริงมาสร้างเพื่อเจริญสัมพันธไมตรีด้านพุทธศาสนาระหว่างประเทศศรีลังกาและประเทศไทยนั่นเองครับ อยากทราบครับว่าทำไมถึงเลือกวัดจอมพระเป็นที่ประดิษฐานของเจดีย์ครับ
มีองค์ประกอบหลายอย่างค่ะที่คุณแม่กับศรัทธาแล้วก็พระอาจารย์แม้กระทั่งทางชาวศรีลังกาเอาจุดประสงค์แรกเลยคือเราต้องการตั้งมั่นพระศาสนาในชุมชนนี้
ครับ ครับ
ครับโดยเฉพาะเกี่ยวพันกับเจดีย์พระศาสนาตรงนี้ถ้าตั้งมั่นแล้วศาสนาเราก็จะมั่นคงยิ่งขึ้นแล้วสาธุชนตรงนี้ก็จะได้ รู้จักและก็สืบพระศาสนาต่อไปด้วยค่ะ
ซึ่งจริงๆมีชาวบ้านแถวนี้เขาแบบอยากให้ไปสร้างตรงไหนบ้างไหมครับหรือว่า
ก็มีค่ะแต่ต้องเลือกตรงนี้เพราะว่าตรงนี้ข้อที่หนึ่งเลยมีหลวงพ่อโตศักดิ์สิทธิ์
เราหมายมั่นตรงนี้เลย ครับ
เทวดาที่ดูแลหลวงพ่อโตนั้นศักดิ์สิทธิ์ก็เกิดนิมิตเกิดสิ่งที่เรียกว่าแบบขอตรงนี้นะเป็นพระสุวรรณมาลิกะเจดีย์
ครับ
ค่ะก็เลยสร้างตรงนี้
สร้างตรงนี้เลยแล้วขนาดนะครับจากองค์จริงกับ องค์จำลองอะครับ
ค่ะ
แตกต่างกันไหมครับ
แตกต่างมากค่ะองค์จริงก็คือ100เมตรกว้างสูงก็100เมตรแต่องค์จำลองนี้แค่35เมตรเองก็กว้างก็35เมตรสูง21เมตรค่ะแต่ก็ไม่ได้แตกต่างกันในเรื่องของศิลปะเพราะเป็นศิลปะที่งดงาม
ความงามด้านสถาปัตยกรรม การสร้างสุวรรณมาลิกะเจดีย์จำลองโดยเฉพาะยอดฉัตร ซึ่งทำด้วยทองเหลืองประดับอัญมณีล้วนเป็นฝีมือของช่างชาวศรีลังกาทั้งสิ้นครับ นอกจากนี้ด้านบนยอดเจดีย์ภายใต้ฐานของยอดฉัตรนั้น ได้ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ9แผ่นดินที่อัญเชิญมาจากประเทศศรีลังกาเพื่อนำมาเป็นพุทธบูชาและเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจให้แก่พุทธศาสนิกชนอีกด้วยล่ะครับ จับได้ไหมแม่
ได้ค่ะลูกได้ค่ะ
ครับ นี่คือปั้นมือ
ปั้นมือค่ะแต่ปั้นมือองค์แรกแล้วก็
ครับ แล้วเหมือนจริงมากเลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะเหมือนจริงค่ะ
อารมณ์ตาอารมณ์ความรู้สึกของแบบช้างนี่ คือได้เลยครับ
เห็นไหมเขามองเราอยู่
ครับนี่คือช่างไทยหรือช่างศรีลังกาครับ
เหมือนจริง ช่างศรีลังกาทั้งสิ้นเลยค่ะ
แสดงว่าเจดีย์เนี่ยครับไม่มีงานฝีมือของ
มีแต่รากฐานอย่างเดียว
รากฐานที่ว่าชาวบ้านของเราช่วยกันทำ
ค่ะ ใช่ค่ะเป็นช่างชาวไทย
ครับกี่เชือกอะครับช้างทั้งหมด
ที่นี่69เชือก
เท่ากับของจริงเลยไหมครับ
อุ้ยของจริง362ค่ะน้องโอ
362ที่นี้คือ
อันนี้มีแค่69
69อ๋อ
ของเราเล็กค่ะเป็นองค์เจดีย์เล็กๆก็เลยน้อยๆใช้เวลา1วันก็1ตัวค่ะ
ครับ สร้างนานไหมครับ 1 วัน 1 ตัวอ๋อก็69
ค่ะ
วันประมาณนั้น
ค่ะ 69วัน
ความหมายของ
งดงาม
หมายถึงอะไรอะครับ
อ๋อนี่เป็นศิลปะใช่ค่ะศิลปะศรีลังกาที่มีช้างล้อมเราจะเห็นหลายๆที่
ที่ทำไมต้องมาล้อม ครับ ครับ
ที่เป็นของศรีลังกามาหมายความว่าที่สุวรรณมริกะเจดีย์องค์จริงอ่ะ
ครับ
นะใช้ช้างสร้างในสมัยโบราณไม่มีเครื่องจักรช้างนี่ก็จะลาก
อ๋อ นี่ก็สื่อความหมายไปเลย
ใช่ลากหินลากมาแล้วก็ช้างก็เป็นสัตว์ที่มีอำนาจจะปกป้องพระเจดีย์ด้วยแล้วเป็นการประกาศเกียรติคุณท่านด้วยให้ท่านยืนอยู่เนี่ยจ้ะ
ครับ ครับ ความยิ่งใหญ่อลังการของเจดีย์ครับ
ค่ะ
เป็นงานฝีมือช่างศรีลังกาหมดเลยทำไมเราถึงใช้ช่างศรีลังกาหมดเลยครับ
เพราะว่าเราได้ขออนุญาตจากทางประเทศศรีลังกาซึ่งองค์จริงเป็นมรดกโลก
ครับ
เป็นลงทะเบียนอยู่ในยูเนสโกเพราะฉะนั้นเราต้องสร้างให้เหมือนจริงที่สุดเหมือนองค์จริง
ครับ ก็คือองค์จริงก็คือฝีมือของชาวศรีลังกา
ใช่ค่ะ
การที่เอามาจำลองนี้ก็ต้อง
ก็ต้องช่างศรีลังกาเพราะว่าคุณแม่จีคิดว่าศิลปะของประเทศเราจะต่างกับประเทศเขาอะค่ะ
ครับ
เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์ เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์
ร่วมเดินทางละไมไปกับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า AJEV
แม่ชีครับตอนนี้เราอยู่บริเวณไหนครับ
ในองค์พระเจดีย์ค่ะ
ในองค์พระเจดีย์เลย
ค่ะอยู่ในองค์สุวรรณมริกะเจดีย์เลย
ครับส่วนตรงนี้จะเก็บอะไรครับส่วนใหญ่
เป็นที่บรรจุพระพุทธรูป
ครับ
ส่วนมากจะเป็นศิลปะศรีลังกาก็จะมีของไทยบ้างที่ว่าญาติโยมศรัทธานำมาฝากไว้
ครับ อ๋อนี่คือญาติโยมศรัทธาเอามาฝาก
ใช่ค่ะฝากไว้ในองค์เจดีย์
มันบ่งบอกถึงอะไรสมมติญาติโยมเอาของมีค่าที่ของเคารพมาฝากเนี่ยมันสื่อถึงอะไรครับ
หมายถึงความเคารพแล้วก็สักการะในพระพุทธเจ้าเป็นสิ่งที่เป็นมงคลบางท่านก็นำทองนำเพชรมาใส่ไว้ค่ะ
ครับ มันเป็นเหมือนกุศโลบายสอนกันว่าเป็นการตัด
ใช่ค่ะก็เป็นสิ่งหนึ่งอย่างหนึ่งอะค่ะแล้วส่วนมากแต่ว่า
ให้เรา
คนส่วนมากนะ
ครับ
จะนึกว่าแบบสิ่งนี้เนี่ยที่เราถวายเนี่ย เราเคารพเราให้สิ่งที่ดีที่สุดแต่ไม่ได้ทราบไปถึงพระธรรมว่าอ๋อนี่คำสอนคือให้ตัด
ครับ อืม
อย่างน้องอูพูดมาเงี้ยน้องอูทราบสิ
ครับ
นั่นแหละใช่เป็นการตัด
ครับ
ในสิ่งของมีค่าเนี่ยไม่ได้จีรังเลยก็ถวายเป็นเครื่องสักการะพระพุทธเจ้าวันนี้มีพระพุทธรูปให้น้องอูถวายด้วย
องค์นี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเป็นศิลปะศรีลังกานะคะน้องอูตั้งใจอธิษฐานแล้วก็เลือกที่ประดิษฐานเลย
ครับ คนลุก ครับ ครับ ครับเป็นภาพวาดนี่คือภาพวาดเทวดาหมดเลยนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะก็ฝีมือของศิลปะของชาวศรีลังกาวาดด้วยมือไม่มี
ใครเป็นคนวาดครับช่างไทยหรือ
เป็นช่างศรีลังกาค่ะลูกเป็นศิลปะศรีลังกาช่างฝีมือชาวศรีลังกาทั้งหมดเลย
โอ้
นอกจากรากฐานเท่านั้นเนี่ยเห็นไหมมีเทพคือเทวดาทั้ง6ชั้นมีพรหมมีชั้นพรหม
อืม ครับ
ถ้าเป็นเทวดาก็ยังมีนางฟ้ามีผู้หญิงอยู่
ที่คอยปฏิบัติ
ใช่ นะก็จะมีพระพุทธเจ้าข้างบนเห็นยันไหมลูก
นี่คือสีที่แบบทางศรีลังกาเขาออกแบบเองหมดเลยครับ
ทำเองเลยออกแบบเองเลย
ครับ
ถ้าน้องอูได้เห็นจะเห็นความอัศจรรย์ของฝีมือเขาอะค่ะ
ครับ
เขาไม่ได้มานั่งมีแบบมีอะไรเขาก็วาด
เขาเหมือนไม่ได้มีสเก็ตอะไรเขาวาดได้เลยครับครับ
ได้เลยค่ะนั่นเป็นฝีมือที่งดงาม
เป็นช่างศรีลังกา
ช่างจากประเทศศรีลังกาเลยค่ะ
ครับเป็นประชาชนทั่วไปเนี่ยครับ
ประชาชนทั่วไปค่ะแต่เป็นบุคคลที่ถูกคัดเลือกให้เป็นปราชญ์เป็นศิลป์สอนเรื่องศิลปะของศรีลังกาทางประเทศศรีลังกาได้ส่งมาช่วยเรา
ครับ อืม
ค่ะ เจดีย์เนี้ยเป็นที่บรรจุพระบรมสังฆธาตุจะเป็นอันตรธานสุดท้ายที่จะหายจากพุทธศาสนาเรา
ครับ
เมื่อพุทธศาสนาเราล่มสลายเนี่ยพระบรมสังฆธาตุทั่วทุกจักรวาลจะไปรวมตัวกันที่สุวรรณมฤกะเจดีย์องค์จริงที่เมืองราชบุระ
ครับ
เสร็จแล้วก็เสด็จเป็นรูปองค์ของพระพุทธเจ้าที่ พุทธคยาต้นพระศรีมหาโพธิ์แล้วก็จะเสด็จแตกดับในอากาศนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเราจะสืบพระศาสนาสิ่งสุดท้ายที่จะหายก็คือพระเจดีย์นี่แหละเราต้องรักษาให้ดีที่สำคัญคือคุณแม่ชีตั้งใจว่าให้คนเข้าวัดมาเนี่ยได้ศึกษาธรรมด้วย
อ๋อ อ๋อ ครับ
ได้ชมทั้งความสวยความงามศิลปะ
โอ้คุณผู้ชมครับและนี่แหละครับคือความศรัทธาของพุทธศาสนิกชนที่มีต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าร่วมกันสร้างสุวรรณมาลิกะเจดีย์จำลองแห่งนี้ไว้
ใช่ค่ะ
ยังไงอยากให้แม่ชีฝากถึงนักท่องเที่ยวที่อยากจะมาสักการะที่นี่หน่อยครับ
ค่ะก็ขอเรียนเชิญเจริญพรนะคะพุทธศาสนิกชนทุกท่านท่านไม่ต้องไปถึงประเทศศรีลังกานะคะมาที่วัดจอมพระตำบลบึงบอนอำเภอยางชุมน้อยจังหวัดศรีสะเกษ
สีเหมือนกันใช่ไหมครับ
สีเหมือนกันค่ะลูกนะคะแต่เป็นสุวรรณมาริกะเจดีย์จำลองจากเมืองอนุราชปุระประเทศศรีลังกาค่ะ
<laughs> ครับ ได้บุญเหมือนกัน
ได้บุญเหมือนกันค่ะ
อิ่มอกอิ่มใจเหมือนกันครับ
ใช่ค่ะ
และวันนี้นะครับเที่ยวละไมไทยแลนด์เวิลด์หมดเวลาลงแล้วครับผมกับแม่ชีต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
เจริญพรค่ะ
สวัสดีครับแม่ชีครับ
สาธุค่ะสาธุค่ะ